ก็ขนาดเมื่อกี้พูดดีๆยังไม่ให้
อืมก็นั่น
แต่เคยมีอ่ะแต่ตอนนี้เลิกไปแล้ว
แต่ถ้าพูดไม่ดีถ้าทางโดนป้ายหน้าแน่นอน
เพลงใครอ่ะ
นี่เคยได้ยินเหมือนกันนะว่านะครับแม็กมาพาพรไง
ครับ อ๋อ
ไม่ค่อยได้ฟังลูกทุ่งเลย
ใช่ไหม
มันมีปูน่าเอาปูที่บ้านมันเอ้ยที่หนีบปู
ที่บ้านทำไมทำไม
ที่หนีบปูอ่ะก็มันจะมีเราเรา
ต้องมีต่อย
อืมมัน
บีบตรงนี้
แกดู
ก็ไม่เบาเนี่ย
กิน
แก้มแกดูแก้มแกดูแก้ม
อืมปูอร่อย
แก้มใหญ่มากรู้แล้ว
so big เออ
แต่เราไม่ชอบกินหนังปลาชอบกินแก้ม
ปลาอร่อยมากเลย
อืม ชอบกุ้งนะ
อืมมันนิ่มมากเลยแก
อืม อืม
ตกลงเก็บต้มโหใช่ไหมเจ๊ได้
เดี๋ยวเพิ่งแบบงานเขากินเหรอ
อืม
จริงๆเคลียร์ของบ้างเลยนะลูก
เออ
เต็มตู้เลยนะ
เคลียร์สต็อกเก่าบ้าง
มันเริ่มแบบทบกันแล้วเนี่ยเก็บไว้มั่งอ่ะ
อันไหนที่มันนานก็ทิ้งบ้างอะไรบ้างนะ
แฮมเบอร์เกอร์ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมัน
อยู่เหรอ
จะผอมเมื่อไหร่
เพิ่งกินเมื่อเช้าเนี่ย
อันไหนที่มันเยอะเกินนะทิ้งบ้างอะไรบ้าง
เราเพิ่งอุ่นเมื่อเช้า
แล้วเป็นไงรสชาติ
เดี๋ยวเสียหมด
ได้นะได้อยู่
ดีอยู่
น่าจะได้อีกสักวันสองวัน
หน้าตู้หน่อย
สุดๆนะ
น้ำหกน้องแอนบอก
อ๋อแอมทำน้ำหกเหรอ
ต้องถามน้องแอน เปล่า แอนเดินแล้วแอนรู้สึกว่าแอนลื่นแอนก้มไปมันเลย
น้ำขอน้ำจิ้มพี่คะขอน้ำจิ้มนะ
แอนก็เลยบอกว่าให้เดินระวังเพราะว่าน้ำมันหกไม่รู้
น้ำอะไรลูก
อืม
ใครทำหก
ก็หมูตู้บานไม่รู้
คือถ้าถ้ามันแค่น้ำหกมาโอเคไงไม่รู้ว่า
น้ำซึมหรือเปล่า
เอออันนั้นแหละที่กลัว
อืมอืม
ได้อยู่
น้ำท่วมบ้าน นิวตี้เลิกพูดเลยนะบ้านบึ้มบ้านบึ้ม
เออ
ไม่พูดแล้วนะ
บ้านบึ้ม พูดบ่อยไงบ้านบึ้มจริงๆอ่ะ
อืมไม่เอาแล้ว
ตัวดีเลย
ตอนนี้ยังจะพูดอยู่เลยไม่ได้คอ
อืม
นี่หรอ
ใครทำบอกมา
เงินบ้านบึ้ม
ไม่งั้น
ยังไม่พูดเลยพี่เองนี่พูดเอง
มีงาน บ้านบึ้ม
อืม
หน้าตามีทับเทค
เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าสิบ
หันลง กินเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะก็หมดแล้ว
เยอะ
อืม
ฮอปต้องร้องเพลง Beauty แทนเนี่ย แบบ
ทำไม
everyone taking control of me
หวังหวัง
You has a role for me
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เขาจะเอาวันนี้ไปกินบนรถ ข้าวปลาแซลมอน
แซลมอนเลยนะ
อืม
อืมอืมใช่ มันเป็น
อาหารญี่ปุ่น แล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอ
Yeah
อืม
อืม
ดีใจมาก
ไม่เอา เอาแล้ว นั่นตรับ
ได้เลยนะ
นั่นตรับ
เขากินได้
เป็น เวิร์กช่องที่สองตรึบ
ไม่เหมือนไม่เรียบร้อยเลย
เออคือจานกับข้าวเราจะต้องเป็นจานกินกันนอกนั้นเป็นจานเก็บแล้วนะ
ใช่ กินยังไงอะ
ไม่ชิมเลยนะ
Matter if you're
อุ้ย
ตาสกปรก ฝากทิ้งไว้นะ
เหลือท่าเต้นกับเรื่องอารมณ์
แล้วเดี๋ยวออกไม่รู้นะอีกสามเดือนหน้าถ้าทำงานเราคงไม่ได้กินอย่างนี้แล้ว
สู้ตายเว้ย
อืม
เด็กเข้ากล่อง กลับไปเป็นเหมือนเดิม
เขาก็เลี้ยงดีแค่เขาจะเลี้ยงไม่ดีนะ
ไม่ใช่บอกว่าตอนกลางคืน
เออ อืม
จะไปเป็นเด็กเข้ากล่องที่บ้านแต่น้องหมาคงที่
มอง
ตาเริ่มเหลือง หลอยไหมลูก
เริ่มง่วง
อร่อย
ง่วงสบาย
กินแบบนี้
แบบนั่งฟังเพลง
ทำไมอ่ะกินยาแล้วไหมอ่ะ
ง่วงมากเลย
อ้าวกูไม่เอาเดี๋ยวกลัว
ย้วยย้วยไปย้วยมาย้วยไปย้วยมา
อิ่มละ
กลัวน่ากลัวมาก
โอ้มีข้าวผ่ามาให้ด้วยเหรอ
ถูก
กุ้งไม่ขึ้นผืนแรงเหมือนกุ้ง
จริงๆมันผ่าไว้เยอะกว่านี้มากอะพี่
อืมเหรอ
อืม
มันไม่ตัดเลย
คือถ้ามันเป็นสดดิบก็ไม่กินไง
รับเผ็ดดีกว่า
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันสดก็ไม่กินไง
ว่าของบ้านออฟอร่อยอ่ะ
ถ้าพูดกับแม่พี่เอาพูดว่า
ขอบคุณค่ะแม่
แล้วพูดกับลูกชาย
พี่จริงๆแล้วปะ
อ๋อนี่บ้านน้องอิ่มแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราฉันรักเธออย่างเงี้ย
แล้วโอ้โหก็คงเป็นซับเด็กที่รุนแรงมาก
คิดได้เนาะ คิดได้เนาะ
กินเข้าไป
ไก่ไก่
กินเข้าไป
ไม่เป็น
กิน ช่วยกันนี่
ชอบแกะเนาะนิวชอบแกะเนาะ
ไม่ชอบแต่ไม่เป็น
เร็วๆนี่เต็มไปหมดเลย
หนูรีบไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ขยะแฉะ
อ้าว
วาย
เป็นหัวลูกเป็นรุ่นเลย ฮะแกะให้แล้ว
อ่า
ขอบคุณครับ
Sorry
สอดวง
Sorry sorry มากเลย
อ๋อชอบแกะกุ้งมาก
แหวกสุด
เล็บมันจะหลุดแล้วเนี่ย
มาเวลาเราล้าง
ช่วย มา เห็นพี่พูดเวรพี่มาหลายวันแล้วนะ
ไม่
น้ำปลาเก็บไหมครับเก็บ อยาก
ยังเหลือเยอะ
เก็บอันนี้ทิ้งอันเก่าไปเลยนะ
ยังเหลือเยอะอยู่ก็ลูก
วางเลย
เดี๋ยวทำให้พี่ๆเขากิน
ขอบคุณมากนะครับ
ที่หนูนึก
เอาเข้ามาถูกวันด้วยนะ
รู้
มา
แต่ละอย่างที่เอาเข้ามา
ว่าตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วนะ ยังจะกินอีกอ่ะ
เข้ามาถูกวันมาก
นี่ถ้า
นะ
ล้วนหนึ่งคอหอยนะ
เราออก
เออแบบ
จบข่าวเลย
นิดนึงเถอะ
เสียดายเลยนะ
แล้วเดี๋ยวไปเต้นเต้
ตบ ยัดใส่กระเป๋า
ตบเข้ากระเป๋าไว้ก่อน
ตบเข้ากระเป๋าไว้ก่อน
พร้อม
ไม่ไหวจริง
จะได้กลับมาก็มาใส่ตู้ใหม่
ทีนี้แต่ว่ามันซึมออกมา
ชัวร์
อะไรซึมมาเลย
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาตบเข้ากระเป๋าใหญ่เลย ใส่กระเป๋าแม็กยงแม็กยีน
เจ๊คะ
ตบตบเลยเนี่ย
เดี๋ยวคนใคร ใครมาช่วยเคลียร์คนนึงได้ไหม
เข้ากระเป๋าลาก พอพี่เขาลากกระเป๋ามาทำไมหนักจังวะ
อะไรทิ้งได้ก็ทิ้งเลยหนู
ถูกเผื่อไม่ได้กลับมา
ลากถังขยะมาเลย
อีก ถังขยะให้
มา
อะไร
หน่อย
โลด
เออพี่ว่าทิ้งทิ้งให้หมดเถอะ
มาโลดเลย
วางซอเอ้ยซิมซอ
ลากมาโลดเลย
สออ้าวเป็นอาซอแล้วเหรอ
มาโลดเลยมาโลดเลยมาโลดเลยเปิด
แต่งกับใครไปแล้วว่าไม่รู้เป็นอะซอ
เออทิ้งทิ้งมา
หลบหน่อยได้ปะ
ทิ้งกันนะคะ
เออทิ้งไปเถอะ นะตู้เขาเก็บอะไรก็เก็บให้มันถูกอย่าง
ให้มันรู้ใครเป็นใครออฟ
นมที่เปิดแล้วด้วยเหมือนกันทิ้งทิ้งไปเถอะถ้าอันไหนที่มันเหลือน้อยอะนะเพราะว่าวันหมดอายุอะไรด้วยไง
ให้มันรู้ออฟ อย่าหาเรื่องออฟ
ยังแม้เค้กของ
ไม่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 
อันนี้ของใคร
หาเดียว
เออไอเค้กอะเอาออกมาเลยก็ได้มั้ง
ฝากเถอะ
หยิบ
ไม่ต้องเอาแล้วแหละ
อืมเนี่ยกำลังจะทิ้งอยู่
อ่ะไม่เอามากินเลย
สับปะรดฟักทองอะนะของใครเอาออกมาทิ้งเลยลูกมา
เดี๋ยวตู้ก็เสียหมด มันอีกอย่างคือมันจะมีกลิ่นไง แล้วมันเก็บนมอะ
เออทิ้งเลยลูกไปเลย
อันนี้ควรทิ้งได้แล้ว
เออมันนานหลายวันแล้วไป
ไอ้เค้กแครอทอะทิ้งได้อยู่ เคลียร์
แต่ว่าทิ้ง
น้ำนี่น้ำใครนี่
ขอบคุณค่ะพี่ออฟ
เคลียร์ไป
ไม่เลย
พี่ขอบคุณค่ะ
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์ไปเลยเถอะ
แค่แครอทอะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แครอทก็เก็บของได้หรอก
ค่ะ
ไอ้เค้กฟักทองเนี่ยเอาไปล้างเลย
ไปมาผักกาดล้างมั้งดีกว่าไหม
เน่าแล้วเท
เนี่ยเท
อร่อยไหม
อันนั้นทิ้งเลยลูกเออ
จ้ะ
สลัดนั่นนะ
สลัดยังอยู่น่าจะได้
ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายถึงนะของหมายถึงว่า
กินจ้า
ตู้เขาไม่แข็ง
อันเนี้ย
มัสตาร์ดเหรอ
เรายังมีถ้วยใหม่
คิดว่า
ทิ้งไปเถอะ
ซุปยังอยู่อีกเหรอ
เนี่ยฝากจานใบหนึ่ง คุณครับ
เอาซ่อมมาไว้